สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับเด้อที่กำลังติดตามช่องอธิภัทร นนทภา มื้อนี้ก็สิมีเมนูตามคำเรียกร้องครับมื้อนี้เป็นนี่ครับ ลาบแดงอาจารย์พิมพ์โซ่ให้เพิ่นเบิ่งแน่ลาบแดงลาบแดง อืม ร้านลาบร้อยเอ็ดเด้อครับเด้อนะร้านน้องเพ่นลาบร้อยเอ็ด ผู้ใดสนใจก็ไปสั่งกินได้ครับครับมี แกงอ่อมหมูครับนี่แกงอ่อมหมู แล้วก็มีผักหลายๆอย่างครับนี่หน่อไม้แม่น้องเบน
หน่อไม้ต้ม
หน่อไม้ต้มใส่บังซิมมึงหน่อไม้มึง
ร้อนนะคะ
ฮ้อนเยอะ
ระวัง เพิ่งตักออกมาจากเตา
มาพี่น้องมา
มีส้มด้วยค่ะ
มีส้มมีผลไม้มีผักหลายๆอย่าง
ส้มสายน้ำผึ้ง
อืมสายน้ำผึ้ง
ซื้อจากร้านเดียว อุดหนุนน้ำแดง
อืม
สิบดอก
มาเด้อมาเด้อนี่ ลาบแดงอาจารย์พิมพ์เพิ่นบ่กิน
ไม่กินค่ะ พี่แมวจานนี่ค่ะ
บ่ เทียม
พี่พิมมีน้ำพริกกะปิ
กะหล่ำ
น้ำพริกกะปิพี่พินตำให้วันนั้นตำมาให้
พริกกะปิกับหน่อไม้เข้ากันดีเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าไม้เฮาบ่ทันได้คั่นยานางเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเก็บยานางมาใส่
ไม่เป็นไรไม่คันก็ พอกินได้อยู่
มันบ่ขมเนาะ
ใช่
อืม
อร่อย
เขาเอิ้นแกงอ่อมเด้อพี่น้อง แกงอ่อมหมูพุ่นน่ะมีเครื่องใน มีเนื้อ ผักก็หลายอย่าง ตามคำเรียกร้องจัดให้แล้วเด้อมาเด้อผู้ใดสิกิน ลาบน้ำกัน เดี๋ยวมื้อหลังเฮ็ดซอยจุเนาะ ขมๆ
ไม่ไม่ขมแล้ว เมื่อกี้แม่น้องเบนบอกอยู่ว่า
ต้นหอม
ต้มออเดอร์อาจารย์ต้มเพิ่มออเดอร์อาจารย์ถ้าอยากไม่อยากกินขมบ้าง
อืม
เขาเรียกอะไรเขาคั่วมาให้แล้ว
โหระพา
เขาเรียก
เผา เผามา
สับสับแล้วไง
อืมเอาสับมาให้ความเลยเนาะ
อืม คั่วเขาเรียกว่าคั่วเขาเรียกอะไรก็ไม่
อืม
นิ่ม
อืมเขาคั่วมาแล้ว
เผาแล้วก็อืม อร่อย
ขอโทษขออภัยคนบ่กินดิบเด้อ รวมทั้งผู้นั่งข้างๆเพิ่นก็บ่กิน
ไม่เป็นไร ไม่กินก็ไม่มอง
หัวหอม ผักกาดหิน อันนี้ก็บ่แม่นว่าเห็นเพิ่นกินก็กินตามเนี่ยเพราะว่ากินมาแต่เกิดละ มันเป็น วัฒนธรรมการกินเนาะก็ต้องขออภัยผู้ที่บ่กินเด้อ ลูกชาย ลูกชายห้องเอิ้น เดี๋ยวรอพ่อก่อนลูกพ่อกินข้าวเดี๋ยวพ่อไปหาลูกไปนอนรอไปพี่ไป อันนี้สะเดามาเล่นไปเก็บสดๆจากต้นเนี่ยอยู่บ้าน ขาดบ่ได้กินลาบแบบ
อร่อยหอม
อืม
หอมขึ้นจมูก
ปลูกง่ายครับท่านผู้ชมครับ ราคาก็บ่แพงต้นละยี่สิบบาทซื้อมาปลูก กิ่งมันหักจิ้มมันก็ขึ้น สะเดามาเลเพิ่นว่า มาตูมแขกบักตูมซาอุ
อันนี้ก็สะเดามาลีเลยเหรอ
แมน
โอ้ทำไมเยอะมากเลย
อืมว่ายอดสดๆเลย
เนี่ยเห็นไหมยอดเริ่มเลยแล้วเริ่มมีดอกก็มี นะเอาให้ท่านผู้ชมดูที่ต้นที่มีดอกเนี่ย เหมือนสะเดาเราแท้ๆเลย
ดอกมันก็คือดอกสะเดาห่อนล่ะ
เอาผักกาดเขียว น้อยผักกาดหิน
แต่ว่าบ่แม่นลวกเด้บ่เอาไปลวกได้กินสดครับกินดิบ
เห็นผักกาดเขียวแล้วอยากแกงส้มเลยค่ะ
โอ้ว่าแถวอีสานบ้านเฮามันมีบ่ สะเดามาเลยเนี่ย มีอยู่มั้งเออเคยเห็นอยู่อยู่บ้านน่ะ
อืม บ้านพี่อะนะ
อืม
ไม่รู้
มีอยู่มีอยู่ พี่อ้ายเราเอามาปลูกไว้
เดี๋ยวต้องซื้อไปปลูกไว้บ้านแม่มาแล้วเวลาพี่กลับไปบ้านจะได้มีกิน
อืม ใช่
บ้านแม่ต้องรอด้วย
อืม เดี๋ยวถ้ามีโปรแกรมกลับภาคอีสานก็สิ รีวิวระระหว่างทางเนาะ จากกำแพงเพชรไปกาฬสินธุ์บ้านอยู่กาฬสินธุ์เด้อ หกร้อยโล ประมาณ แปดเก้า ชั่วโมงแหละ
ขับรถเล่นกินลมชมวิวค่ะ
อืม
เกือบสิบสองชั่วโมงเนี่ยฮะ
อืม มืดพอดี อืมถ้าเข้าไปหนานี่หนาว
พักรถ
แล้วก็มืดไว้พร้อม
ใช่
นะ
อืมที่เราขับช้าเพราะว่า พักรถด้วย
อืม ต้องไปเปลี่ยนยางรถก่อน
อืม ถึงคราวเปลี่ยนยางรถแล้วสองสองคันเลยนะ
สามปีกว่า
ที่เนี้ย บวม แดง
อืม
พองด้วย
แดงเลยจ้ะ มันปั่นบ่ได้ขออภัยด้วยพี่น้องเขามันเหนียว มันคือมันขาดรสชาติไปอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาเขากินข้าวแล้วมันปั่นบ่ได้ไหม เอฟซีเพิ่นว่า อยากกินลาบแดงจัดให้เลย
สั่งไม่ใส่น้ำตาล
อืม
เนาะ
แกงหมูป่า
เดี๋ยวชิมต้ม
อืม
ต้มต้มอ่อมเลย อ่อมหมูนะ
อืม ไม่ต้องเครื่องใน มันแรงแล้วมันก็เลย รอก่อนลูก เสียงลูกชายห้อง เอิ้น มันห้องเนาะเขาเอิ้น
เอิญเอิญให้เราไปหาทางโน้นแล้วก็ไปกล่อมให้นอน
อืม อืม ใช่
โอ้ยขอโทษ
ลูกชายผมพี่ทองใสเนี่ยเขาก็ จะเรียก ให้ไปกล่อมเขานอน ไม่งั้นไม่นอนครับ
คือ ทำไมเขาไม่มาตรงนี้ต้องให้พ่อกับแม่เรียก
อืม
ถ้าไม่เรียก โดยปกติเขาจะไม่มา
นี่ไงเนื้อมัน
กลัวดุ <laughs> เพราะว่าพ่อกับแม่กินข้าว
อืม
เขาให้ไปนอนรอ เขารู้เรื่องค่ะรู้ภาษา
มันนี่เสียดายมันปั่นเขาบ่ได้นี่แหล้ว ขาดรสชาติ
พี่พีกินน้ำพริกกะปิมันต้องกินกับปลา
ปลาปลาทอดเนาะ
ปลาปลาปิ้ง
ปลาปิ้ง ปลาคอปลาดุก
ใช่ ปลาหมอก็ได้
อืม ปลากาดหิน ต้นหอม
หน่อไม้อะพี่จะเอาอีกป่ะ
เอา
ให้น้องไปตักมาให้อีกป่ะ
อืมเอา
เอาป่ะ
เอา
แป๊บนึง เอานี้ก่อนเอาให้หมดก่อนเดี๋ยวไปตักให้
อืมน้ำมันแซ่บอ่ะ
ใช่ไม่ขมอะค่ะ
อืม
แม่ดองเบนเอามาให้หน่อย
ถ้าใส่ยานั่งแซ่บกว่านี้อีกหลาย
ใช่ใช่
ลาบนี่กะ ต้มนี่ก็อยู่ร้านลาบร้อยเอ็ดครับพี่น้องลาบร้อยเอ็ดก็สิอยู่ ติดใกล้ๆกับไฟแดงสี่แยกข้องไหนเนาะ
ครูพีมีรีวิวร้านอยู่แล้วเนาะ
นี่นี่
คลิปย้อนหลัง ร้านสะอาดสะอาดนะคะเป็นห้องแอร์ด้วย
ติดแอร์ จัดเลี้ยงได้ เป็นร้าน
ใครมา ใครมาน้ำตกคลองลานคลองน้ำไหลมาเที่ยวคลองลาน
อืม
โทรจองก็ได้
ร้านลาบไฮโซด้วยร้านลาบติดแอร์ แต่ว่าราคาเนี่ยเป็นราคาริมทางครับ
คนทำคือน้องเพน
อืม
มาจากร้อยเอ็ดเหรอ
บ่ได้ค่าโฆษณาหรอกแต่ว่า สนิทกัน
<laughs> คนบ้านกันเดียว
คนบ้านเดียวกัน เจ้าของร้านน้องเพชรเนี่ยเป็นคนร้อยเอ็ด แถวใกล้ๆกับ ทุ่งกุลาห้องไห้น่ะ ว่ากลับบ้าน น้องชายกลับร้อยเอ็ด อืม
หยิบแบบ มันจะได้ไม่ร้อน
น้องชายกลับร้อยเอ็ดบ่รู้ว่าจะเอาหยังไปพอเอาต้มไปฝากพ่อ <laughs> ผักกินบ่ทันหมดทั่วถึงอยู่ โหระพา เบิ่งฟุตบอลก็บ่ทันจบอยู่พี่น้องฟุตบอลโลก ครูอาเจนกับซาอุสงสัยสิพลิกล็อกเหมือนมื้อนี้
ร้อนนะ
<laughs> อืมอาจารย์พิมพ์ยังไปเบิ่งให้ เพราะว่าตกกับเขาครับ หม่องเบิ่งโทรทัศน์อยู่คนละหม่อง
อ้าวนี่พี่ปิดไปแล้วเหรอ
เออปิดแล้วว่ะ <laughs> มันจะจบพอดีแหละเมื่อกี้มันใกล้จบแล้ว เดี๋ยวค่อยดู ไฮไลท์ หนูไม่ต้องมาพี่แม่ไปตามแม่ไม่ได้ไปตามแม่ให้หนูไปนอน เดี๋ยวพ่อก็อิ่มนะลูก จากหน้าที่เลย
ผลบอลโลก อาร์เจนตินาหนึ่งซาอุดิอาระเบียสอง
สุดยอดเลยพี่น้อง <laughs> ถือว่าช็อกโลกเลยกัน
<laughs> นาทีที่สิบเมสซี่ แล้วก็นาทีที่สี่สิบแปดของซาอุค่ะ
อืม
สี่สิบแปดกับห้าสิบสาม
รายงานผลบอลโลกเด้อพี่น้อง ซาอุช็อกโลก จบแล้วไป
ค่ะ หมดเวลาแล้ว
อือหือช็อกโลกเลยพี่น้องเด้อ
กลุ่มอื่นกลุ่ม D สหรัฐกับเวลส์เสมอกัน
หักปากกาทุกสำนัก
ใช่ กลุ่ม A
อันนี้บ่ได้
เนเธอร์แลนด์สองเซเนกัล
บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อครับเนาะน้องเด้อการพนันบ่เป็นเสียงสิ่งดีเด้อเพราะว่า
ค่ะ ให้
คนสิเล่นการพนันหลายก็สิแม่นช่วงฟุตบอลโลกนั่น
จ้ะ
ก็เป็นห่วงเด้อ
อ่าฮะ
บ่แนวดีเด้อ
ทีเนี้ยกลุ่ม D กับกลุ่ม C ก็จะแข่งวันนี้ค่ะ กลุ่ม D สองทุ่มเดนมาร์กกับตูนิเซีย
อืมแล้วเบิ่งคู่สองทุ่ม
กลุ่ม C เม็กซิโกกับโปแลนด์ตอนห้าทุ่ม
เม็กซิโกโปแลนด์ห้าทุ่มพี่น้อง
พรุ่งนี้มีฝรั่งเศสออสเตรเลีย
อืม
โมร็อกโก โครเอเชีย เยอรมนี ญี่ปุ่น สเปน คอสตาริกาค่ะ พรุ่งนี้
มื่ออื่นเขาว่าเชียร์ทีมเอกจากเอเชียอีกทีมหนึ่งคือญี่ปุ่นครับ
ค่ะ
เพราะว่าญี่ปุ่นนี่มันจะมีตอนนี้นักเตะไทยไป สองคน
คนละฝั่งนะ หนูเป็น
อืม
หนูชอบเยอรมันมาแต่ไหนแต่ไร
อืม ญี่ปุ่นก็จะมีเมสซี่เจแล้วก็ สุภโชคล่าสุดซัปโปโรซื้อไปห้าห้าปีสัญญาห้าปี
บอลโลก
แต่ส่วนใหญ่ทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยนักเตะจะเป็นไปเล่นยุยุโรปส่วนใหญ่ ก็ถือโอกาสกินกันไปเว้ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ ฝ่ารำคาญกันเด้อ มีขอคอมเมนต์มี คำแนะนำกะ เม่นเข้ามาได้เลยครับยินดีรับฟัง
นี่ เรากินแตงโมแบบบ้านๆ
เอาช้อนจกใส่ คนอีสานบ้านข่อยเขากินกับข้าวด้วย
เพราะว่า มือไม่ค่อยดีก็เลยไม่อยากกำมีดกับกำ
เจ้าหน้าที่เหรออาจารย์พิมพ์
ค่ะ เดี๋ยวดูให้ค่ะ
พิมพ์มาเด้อ
เนี่ย แตงโมค่ะ นี่ตักใส่จาน
อิ่มหรือไหมกินแตงโมก่อน
ค่ะพี่กินนะคะ
กินแตงโมข้าวเหนียวพี่น้อง ข้ามก่อน
สิบห้านาทีค่ะ
เออเอาละ
เอาละนะ โอเค สวัสดีผู้ท่านผู้ชม
พริกไทย
ฝากช่อง
อืม ราคาคุณชมกับกะอิ่มละบัน รอเบิ่งบอลโลกคู่สอง สองทุ่มเนาะ ขอบคุญขอบคุณเด้อพี่น้องที่ให้การติดตาม โดยดีตลอดมากกะขอเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ